สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมแล้วนะ JOH DA FREESTYLE นะทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในป่านะครับทุกคน เห็นไหมครับว่าผมมาทำอะไร ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ วันนี้นี่ผมเตรียมมาอย่างดีนะครับ วันนี้ผมจะมาหาไข่มดแดงนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงทุกคนก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับ ผมเตรียมมาขนาดนี้ผมก็ต้องไปหาสิครับ จะให้กลับบ้านได้ไงทุกคน เอาละครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคน อย่าเบื่อกันนะครับ ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ โอเค ลุยเลยครับผม นี่ผมเตรียมมาอย่างดี นี่ผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ โอเคครับผม ดูซิว่าผมจะได้กินไข่มดแดงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ลุยครับ ตามผมมาเลยนะครับผม คุยกันแต่นะก็ไม่ได้จองอยู่ที่ไหน โอเคครับทุกคน ตามผมมาเลย ผมจะหาไม่เจอครับ ตามผมมาเลย นี่ครับทุกคน นี่ โอเคครับทุกคน นี่ครับ อันนี้หนึ่งรังนะครับ แล้วก็ข้างบนอีก บนนู่นหนึ่งรังนะครับ นะครับทุกคน ดูซิว่าผมจะได้กินไข่มดแดงหรือเปล่าครับ ไข่มดแดงมีหรือเปล่านะครับ ยังไงทุกคนก็ช่วยติดตามผมด้วยครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมต้องไปเสี่ยงนะครับทุกคน โอ้โห ยังไงก็ติดตามด้วยครับ ผมต้องไปเสี่ยงไปตามมันตัวโน้นเลยนะครับผม โอเคครับผม ผมต้องขึ้นนะครับทุกคน อันนี้ผมเสี่ยงนะครับ ทุกคนสงสารผมนะครับ โอเคครับผม จะขึ้นไปตาแล้วนะครับผม ดูสิครับทุกคน โอ้โห ดูดิ มดแดงเต็มไปหมดเลยนะครับผม โอเคครับผม ขึ้นไปตาแล้ว โอ้โห ทุกคน เยอะมากเลยครับ โอ้โห ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยครับ โอ้โห โอเคครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปลุยเลยนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โห ทุกคน ดูซิว่ามีไข่หรือเปล่านะครับผม โอ้โห ทุกคน เยอะมากเลย ไม่ไหวแล้วครับผม โอ้โห นี่ทุกคน โอเคครับ ทุกคน ตอนอันนี้มันสงสัยมันจะไม่ใช่ฤดูกาลมันนะครับ ดูสิครับ ลูกมันเล็กนิดเดียวครับ ดูครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เล็กนิดเดียวครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปหารังที่สอง แล้วก็ผมจะ อันนี้ครับ ผมจะได้กินอันนี้นะครับ นี่ ขอกินด้วยครับ อันนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่ฤดูกาลของมันก็ไม่รู้นะครับ เพราะลูกมันยังเล็กอยู่ครับ นี่ เล็กนิดเดียวครับ โอเคครับ ตอนนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหารังที่สองนะครับ โอเคครับ ตามผมมาเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้รังที่สองนะครับ ผมขึ้นมา นี่ดู รังที่สองแล้ว ดูซิผมได้ ดูซิมีลูกหรือเปล่า โอ้ ไม่มีนะทุกคน อันนี้ไม่มีครับ โอ้โห โอเคครับทุกคน ในเมื่อรังที่สองไม่มี มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นแหละครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาทำมดแดงนะครับ ตอนนี้ผมมาทำ มาล้าง มาทำอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ฤดูกาลของมันนะครับ ดูสิครับ ผมได้อันนี้ครับ นี่ครับ เล็กนิดเดียวครับ อันนี้ใหญ่เลยครับ แล้วก็อันนี้ โอ้โห มันกำลังขึ้นนิดเดียวอยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ถือว่าผมได้นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูกาลของมันนี่ โอ้โห ตัวผมใหญ่กว่าเลอะเลยนะครับ อาจจะไม่เท่านี้นะครับ แต่ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่วันนี้ผมได้ไม่เยอะนะครับ จริงๆมีเยอะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ฤดูกาลนะครับ ผมก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ กาบผมเต็มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปเสียนะครับ แล้วก็ดูสิครับ ได้แค่นี้ครับ โอ้โห สงสารผมไหมครับเนี่ย โอ้โห ยังไงทุกคนก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ช่วยติดตามผมนะครับ ได้ที่ช่องทางนะครับ JOH DA FREESTYLE นะครับทุกคน ทั้งในเพจแล้วก็ YouTube นะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ